ว่าใครจะเชิญกูไปเนี่ยต้องได้ค่าตัวกูต้องมีค่าตัวเท่าไหร่เท่าไหร่ป่านนี้นะกูมีโอกาสปลดหนี้ได้สูงมาก กูจะบอกให้ แต่เงินทุกบาททุกสตางค์กูไม่เคยเรียกร้องจากใคร ใครจะเชิญกูไปไหนก็ตามเขาถามว่ากูคิดค่าตัวเท่าไหร่กูไม่เคยตอบเลยว่ากูคิดค่าตัวเท่าไหร่ กูตอบว่าอะไรกูตอบว่าแล้วแต่จะให้แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ให้กูมากูเอาเข้ากองกลางทั้งหมด กองกลางคือกองกลางอะไรกองกลางคือกองกลางเพื่อผู้ปฏิบัติธรรม เดือนหนึ่งเนี่ยกูจะจัดปฏิบัติธรรม1 ครั้งเพื่อให้คนเนี่ยมาฝึกอบรมบ่มนิสัยตัวเองมาเรียนรู้หลักคำสอนพระเจ้าสมถะวิปัสสนา เงินจำนวนทุกบาททุกสตางค์เนี่ยกูจัดไปได้จากอะไรบางก็ตามแต่กูปัดเข้ากองกลางหมด นี่วันที่3 พฤศจิกากูจัดปฏิบัติธรรมที่บ้าน ไม่ใช่ที่บ้านแล้วโทษทีปกติจะจัดปฏิบัติธรรมที่บ้านแต่ตอนเนี้ยมันจัดปฏิบัติไม่ไหวแล้วมันหมด บ้านกูมันเต็ม วันที่3 พฤศจิกายน 2567ที่จะถึงนี้ วันอาทิตย์ กูจัดปฏิบัติสอนสมถะวิปัสสนาที่เขตหนองจอกกรุงเทพโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2หอประชุมใหญ่โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกมือลองตั้ง GPS ดูใครจะมาลงทะเบียน ฟรีทุกบาททุกสตางค์ไม่มีค่าใช้จ่ายกูรับ 2,000 คน ตอนนี้1,000 กว่าคนแล้ว ผ่านมาแค่3 วันนะที่กูประกาศยังไม่ถึง3 วันด้วยซ้ำน่าจะ2 วัน1,000 คนแล้ว กูรับเต็ม 2,000 คน ฟรีหมดทุกอย่างอาหารทุกอย่างใช้เงินกองนี้เป็นตัวจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่าง กูไม่มีค่าตัวกูสอนฟรี มึงฟังไว้นะกูสอนฟรีเงินสักบาทในกองกลางกูก็ไม่เข้าไปแตะ แม้แต่บาทเดียวกูก็ไม่แตะ เอาไปทำอะไรจ่ายค่าอาหารให้พวกมึงกินจ่ายค่าที่พักรับรองสำหรับคนเดินทางมาจากต่างจังหวัด เดินทางมาจากต่างจังหวัดอยากจะมาฝึกปฏิบัติไม่มีที่พักกูเช่าโรงแรมให้ ฟรีไม่เสียเงินสักแดงเดียว อาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงฟรีเพราะอะไรสอน9 โมงเช้าถึงบ่าย 2ใครจะมาลงทะเบียน at sign พิมพ์ไลน์นะ at sign สาธุ at sign ตัว A วงกลม แล้วพิมพ์คำว่าสาธุ SATU SATU at sign สาธุ ทักไปแล้วมันจะมีให้กดเลือกเข้ากลุ่มแล้วลงทะเบียน จบ เขตหนองจอกกรุงเทพ เพราะฉะนั้นกูจะบอกอะไรให้นะคนจะติกูติยากคนจะจับผิดกูจับผิดยากจะเอาสรรพากรมาลงกูก็ได้นะไม่ยากเลยเพราะกูเนี่ยจะเดินเข้าไปหาสรรพากรเองไม่ต้องพาสรรพากรมา เดี๋ยวถึงสิ้นปีกูจะจูงคนที่เกี่ยวข้องกับบัญชีเข้าไปหาสรรพากรเองแล้วชี้แจงว่าต้องจ่ายภาษียังไงเงินบริจาคกูก็เสียภาษีทั้งที่เป็นเงินที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายได้กูเลยแต่กูก็นับว่าเป็นรายได้ กูจะบอกให้แล้วกูจะเป็นคนจ่ายภาษีด้วยเงินส่วนตัวกูเองไม่ดึงเงินกองกลางแม้แต่บาทเดียวออกมาจ่ายภาษี กูจะเอาเงินตัวเองจ่ายทุกบาททุกสตางค์ เพราะเงินกองกลางคือเงินบริจาคกูจะไม่เอาเงินบริจาคออกมาจ่ายภาษี ทั้งที่บัญชีเงินบริจาคนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายรับนะ กูเปิดบัญชีขึ้นมาต่างหากนะเพื่อรับเงินกองกลางโดยเฉพาะ ถ้าต้องเสียภาษีกูควักเงินจ่ายเอง กูมีรายได้ไม่ต้องกังวลแทนกูกูขายเสื้อพวกมึงรอซื้อเสื้อกูแล้วกันกูขายเสื้อ กูมีรายได้ตรงนี้กูเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายกูไม่ได้ใช้เงินเยอะแยะ กูรู้จักประมาณในการใช้จ่ายกูรู้จักพอดีในการหาเงินทอง เงินตัวเองกูควักจ่ายวันนี้กูไปนาคำวัดป่านาคำน้อยกูก็ควักเงินตัวเองไม่เกี่ยวกับเงินการทำกิจการงานอะไรเลยกูจ่ายเงินด้วยตัวเองและมีเจ้าภาพเจ้าของรถอู่รถบัสเนี่ยเอาฮุนไดมาให้กู2 คันวันนี้จะได้เดินทางไปอย่างสะดวกสบายเพราะมีคนติดตามกูไปเนี่ย10 คน เจ้าของอู่รถไปด้วย มีคนติดตามกูไป10 คน เอาฮุนไดไป2 คันกูจ่ายเองคันหนึ่งเขาออกให้คันหนึ่งรถเขาไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยให้กูไปฟรีเอารถไป2 คันฮุนได มึงดูใจเขานั่น สนับสนุนส่งเสริมในการให้กูเนี่ยเอาไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อจะเอื้อประโยชน์ต่อการสอนธรรมะคนต่อไป เข้าใจหรือยัง เดี๋ยวจะหาว่ากูมาทำอะไรเลอะๆเทอะๆทุกวันนี้กูออกรายการทุกอย่างกูไม่เคยเอาเงินเข้าตัวแม้แต่บาทเดียวกูไปออกรายการสารพัดรายการมาบางรายการให้มา10,000บางรายการให้ 5,000 บางรายการให้ 3,000 บางรายการไม่ให้ เพราะเขาเอารถมารับหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือละบางรายการมาถ่ายที่นี่บางรายการมาถ่ายที่นี่ให้บ้างไม่ให้บ้างตามเหตุตามปัจจัยกูไม่เคยเอาเงินพวกนี้เข้าตัวกูเองแม้แต่บาทเดียวทั้งที่เงินเหล่านั้นเป็นเงินกู 100% การที่กูไปออกรายการทุกรายการนั่นคือรายได้กู 100% เป็นเงินส่วนตัวกูด้วยซ้ำที่กูมีสิทธิ์จะใช้ด้วยซ้ำไป แต่กูไม่เอาแม้แต่บาทเดียวกูปัดออกจากตัวเข้ากองกลางเอาไว้เลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมกูเนี่ยเดินทางหางานหาเงินมาเนี่ยเป็นหมื่นๆแล้ว เอาเงินเข้ากองกลางเนี่ยเป็นหมื่นแล้วเดี๋ยวกูวันหนึ่งกูจะมาเปิดเผยด้วยซ้ำไปบัญชีกูเนี่ยทำงานอยู่เป็นอาสาสมัครเป็นลูกศิษย์กูทำบัญชีให้ ว่าแต่ละรายการให้เงินแต่กูไม่เปิดเผยนะว่ารายการให้เท่าไหร่กูจะชี้แจงยอดทั้งหมด ว่ากูเอาเงินเข้ากองกลางไปจากการบรรยายธรรมเนี่ยกี่บาทแล้ว แต่ไม่ไปยุ่งกับรายการเขาเพราะมันไม่ควรเปิดเผย ว่าแต่ละรายการเขาให้เงินเท่าไหร่แต่กูจะบอกมึงว่าเงินเข้ากองกลางเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจกูไม่ได้มีเจตจำนงในการมาหารายได้ในการสอนธรรมะกูมีเจตนาดีจริงๆในการสอนธรรมะเพื่อให้คนในโลกหูตาสว่างตามหลักสัจจะความจริงของโลก กูต้องการให้พวกมึงแก้ไขความเห็นผิด จากความเห็นผิดที่มึงเคยเชื่อเคยผิดเคยหลงผิดมาตลอดชีวิตเพื่อมึงเนี่ยกลับเข้ามาเดินทางตามหลักคำสอนพระเจ้าอย่างถูกต้อง กูมีเจตจำนงแค่นี้กูทำเวลากูพูดตั้งแต่วันแรกใครติดตามกูตั้งแต่วันแรกมึงจะรู้จักกูดีตั้งแต่วันที่คนดูไม่ถึง100 คนจนคนดูเป็นหมื่นคนทุกวันนี้ มึงจะรู้เลยคนที่ติดตามกูมาหรือบางคนเนี่ยติดตามกูมาตั้งแต่วันกูดูดวงด้วยซ้ำ แล้วทุกวันเนี่ยกลับมาอยู่ในฐานะของภาคปฏิบัติเนี่ยของคนตื่นธรรมเนี่ย ตามกูมาจะรู้ได้เลย ว่ากูเนี่ยพูดมาตั้งแต่วันแรกว่ากูจะสอนธรรมะไม่เกิน3 ปีในระยะเวลา3 ปีนี้กูพูดตั้งแต่วันแรกนี่ผ่านมา2 ปีแล้วเหลืออีกปีเดียวปีสุดท้าย มึงรอดูได้เลยว่ากูจะรักษาสัจจะวาจาที่กูให้ไว้ไหม กูรู้วาระเวลาหมดว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างจะเป็นยังไงตามเหตุตามปัจจัยพวกกูวางแผนไว้หมดทุกอย่าง ว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันจะเดินไปตามเหตุตามปัจจัยยังไง แล้วกูไม่เคยมีเจตนาในการอยากได้ทรัพย์ของใครกูเดินตามเหตุตามปัจจัยและการขายเสื้อขายน้ำพริกกูไม่เคยเอามาเกี่ยวข้องกับการสอนธรรมะกูไม่เคยบังคับพวกมึงซื้อเสื้อกูไม่เคยบังคับพวกมึงซื้อน้ำพริกใครอยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อกูก็สอนฟรี ถ้ากูบังคับพวกมึงซื้อเสื้อกูถึงจะสอนนั่นสิควรแก่การด่ากู แต่นี่กูขายเสื้อขายน้ำพริก กูไม่เคยบังคับมึงซื้อใครจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้กูสอนฟรีเสมอหน้ากันหมด ซื้อมากกูขอบคุณไม่ซื้อกูก็ขอบคุณขอบคุณอะไรขอบคุณที่มึงตั้งใจปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อให้ใครเกิดประโยชน์ตัวมึงเองนั่นแหละเกิดประโยชน์ ทุกวันนี้กูขายของกูไม่เคยเอาตะกร้าขึ้นมาปักในไลฟ์สด กูใส่ไว้ในตะกร้าใครจะซื้อก็ซื้อและกูไม่เคยเอาตะกร้ามาปักในไลฟ์สดด้วยซ้ำมึงต้องไปดูหน้าช่องเอาเองไปดูหน้าโปรไฟล์เอาเองว่ากูขายของหรือยังมึงดูแต่ละคนนั่งลุ้นว่ากูจะขายของวันไหนถามกูเนี่ยสารพัดจะถามว่าอาจารย์จะขายเสื้อวันไหน มึงรอกันแล้วรอกันอีกเพราะอะไรเพราะกูไม่ได้ขายทุกวัน เดือนหนึ่งกูขายทีหนึ่งเดือนหนึ่งกูขาย2 ทีถ้ากูอยากรวย ถ้ากูอยากได้เงินตามที่พวกมึงโจทย์กูด่ากู ถ้ากูอยากได้เงินทองมากมายนับไม่ถ้วนจากการไลฟ์สด จากการขายของจากการสอนธรรมะกูจะขายเสื้อทุกวันกูจะขายน้ำพริกทุกวันกูจะเปิดโรงงานที่บ้านกูเลยลากคนมาแพ็คทุกวันกูจะจัดซื้อของให้มึงทุกวันทั้งที่คนอยากได้เสื้อกูทุกวัน แต่คำถามคือทำไมกูไม่ทำ โรงงานเนี่ยจี้กูประจำนะอาจารย์พร้อมแล้วนะโรงงานผลิตพร้อมแล้วลุยได้เลย อาจารย์สามารถรับออเดอร์ได้ทุกวันเลยผมพร้อมแพ็ค คำถามคือทำไมกูไม่ทำ เพราะกูรู้จักประมาณในการหารายได้กูรู้จักประมาณในการใช้ชีวิตกูรู้จักไม่โลภรู้จักพอประมาณว่าเท่านี้เพียงพอต่อการจ่ายเท่านี้เพียงพอต่อการเดินทางไปสอนธรรมะเท่าที่เพียงพอต่อการสละจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทิน ไม่ได้หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา นี่คือเจตจำนงในการสอนธรรม กูล้วนแล้วแต่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมในการสอนธรรมะมีเจตจำนงในการสอนเจตนาดี ไม่หวังอยากได้ทรัพย์ แต่ส่วนของการทำมาหากินก็ว่ากันไปตามเหตุปัจจัยทางโลก แต่กูตอบว่าถ้ากรณีกูอยากรวยจริงๆกูจะขายของทุกวัน จำไว้นะ มึงไปดูสิคนอยากรวยที่ไหนเดือนหนึ่งขายครั้งเดียวเดือนหนึ่งขายสองครั้งตอบกูสิ คนอยากรวยต้องขายของทุกวันมึงไปดูพิมพ์ริพายขายของทุกวัน มึงไปดูสารพัดคนในโลกออนไลน์ขายของทุกวันเชียร์ขายทุกวันส่งของทุกวัน กูตรงกันข้ามกับคนอยากได้ทรัพย์ กูตรงกันข้ามกับคนสอนธรรมะอยากได้เงิน กูตรงกันข้ามไปหมด มึงดูสิถ้ากูอยากได้จริงทำไมกูทำทุกอย่างตรงกันข้ามกับคนอยากได้เงิน มึงไม่แปลกใจหน่อยเหรอ ฮะถ้ากูทำทุกอย่างในการสอนธรรมะด้วยธุรกิจจริงๆ ป่านเนี้ยกูจะนั่งขายของไปพูดไปทุกวันมึงจะเจอตะกร้าตูทุกวันมึงจะสามารถรับการซื้อของจากกูได้ ใช่หรือเปล่ากูต้องเติมเงินให้ตัวเองทุกวัน เพราะรายจ่ายกูมีทุกวันเลยแต่ทำไมกูไม่หารายได้ นั่นแหละคือเจตจำนงที่กูจะบอกไว้ว่ากูมีเจตนาดีจริงๆกูมีเจตนาดีจริงๆในการสอนธรรมะไม่ได้มีเจตนาเพื่อหารายได้เพื่อเรี่ยไรเงินทองเรี่ยไรเงินทองกูไม่เอาเงินบริจาคกูก็ไม่รับ เงินบริจาคอาจารย์ช่วยจ่ายค่าไฟกูไม่รับกูปัดออกอาจารย์ช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟกูไม่เอากูปัดออกอาจารย์ช่วยจ่ายอินเทอร์เน็ตกูไม่เอากูปัดออกกูไม่รับทั้งนั้นอยากช่วยกูเหรอซื้อของ จบแค่นั้น เดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยวดึกดื่นมืดค่ำอาจารย์น้องสุดน้องอาจารย์ไปรอตรงนู้นใช่ป่ะ โอเค ไปแล้วขอตัวอาจารย์เดินทางไปจังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวแจ้งครั้งสุดท้ายเนาะ ตั้งใจฟังจะสรุปสั้นๆ กิจกรรมที่อาจารย์จะทำนะวันนี้คืนนี้เลยอาจารย์จะเดินทางไปอุดรธานีวัดป่านาคำน้อยอาจารย์จะเข้ากราบหลวงพ่ออินถวายวันพรุ่งนี้เช้าหลังฉัน อาจารย์จะเดินทางไปถึงวัดป่านาคำน้อยเนี่ยพยายามถึงตี 5เพื่อที่จะไปให้ทันใส่บาตรตอนเช้าที่หน้าโรงพยาบาลนายูงเดี๋ยวจะไปแวะซื้อ KFC เดี๋ยวจะไปหาซื้อ KFC เพราะว่าสมัยอาจารย์ไปอ่ะพระนี่แบบไม่ค่อยมี KFC ฉัน พอเวลาไปเนี่ยดีใจมากกูคือหนึ่งในนั้นที่ดีใจมาก2 ปีที่แล้วนะไปเป็นพระขาว ครูจารย์โต้งนี่ถือ KFC มาให้กูเลยเพราะกูไม่ได้ ไม่ถึงกูไงแต่ครูจารย์ท่านสละกล่องของท่านครูจารย์โต้งเนี่ยกูศรัทธากูรักท่านมากเลยนะ ตอนบิณฑบาตเสร็จแล้วเนี่ยกูไม่ได้ KFC กูนี่มองตาแป๋วเลย KFC กูอยากกินมากเลย ตอนเป็นพระขาวเป็นคนเดียวไงครูจารย์โต้งนี่สละของตัวเองเลยนะเดินเอา KFC มาให้กูเลยตอนกูเป็นพระขาวอ่ะโอ้ยกูดีใจมากท่านสละออกให้กูได้มึงคิดดูแล้วกันในพรรษาปีนั้นนะปี66หรือ67สักอย่างจำไม่ได้แล้ว2 ปีแล้ว กูรู้สึกซาบซึ้งเลยกูตั้งใจเลยวันหนึ่งกูจะต้องเอา KFC ไปถวายพระวันนี้ให้ได้เพราะนานๆทีมันจะมีคนซื้อ KFC ไปถวายใส่บาตร กูไปอยู่เนี่ยมีวันเดียวนะที่มี KFC มึงคิดเอาแล้วกันนานๆทีจะได้ฉันทีนึงนะ KFC เนี่ยพรุ่งนี้กูจะซื้อไปฉันกูมีโอกาสแล้ว กูตั้งใจแล้วว่ากูตั้งใจวันนี้กูได้ทำสำเร็จแล้วพรุ่งนี้กูจะทำสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วที่เจตนาว่าพรุ่งนี้กูดีใจมาก จะเข้าไปกราบครูบาอาจารย์นี่คือเรื่องที่หนึ่ง แล้วอาจารย์จะเอาเงินกองกลางที่พูดเมื่อกี้นี้นะที่กูเดินทางไปบรรยายต่างๆแล้วเงินเข้ากองกลางแล้วผู้บริจาคมาดูแลผู้ปฏิบัติธรรม กูจะเอาเงินกองกลางนี้ 50,000 บาทดึงออกมา 50,000 นะ50,000 เพื่อถวายให้ท่านไปใช้งานกฐิน 50,000 และกูจะสละเงินส่วนตัวกูเองอีก 50,000 บาทรวมเป็น 100,000 บาท 100,000 บาทที่จะถวายท่านในวันพรุ่งนี้อนุโมทนาบุญกุศลร่วมกันเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง วันที่3พฤศจิกายน 2567 อาจารย์จะจัดปฏิบัติธรรม เขตหนองจอกกรุงเทพโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก จำชื่อนะแล้วไปเปิด Google Map โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกอาจารย์จะสอนสมถะวิปัสสนา วันเดียว9โมงเช้าถึงบ่าย2 9โมงเช้าถึงบ่าย2รับ 2,000 คนตอนนี้1,000 กว่าคนแล้วนะ เต็มแค่ไหนคือแค่นั้นกูรับได้แค่ 2,000 คนถ้ากูรับกว่านี้กูตาย ไม่มีค่าใช้จ่ายมีอาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยง ใครต้องการลงทะเบียน add ไลน์ at sign ตัว A วงกลมนะอย่าลืมตัว at sign นะตัว A วงกลม at sign สาธุ SATU at sign สาธุ add ไปมีคนปักหมุดให้แล้ว add ไปแล้วกดเลขที่แจ้งเตือนกดเลขว่าลงทะเบียนปฏิบัติธรรมลงทะเบียนอาจารย์สอนวันที่3พฤศจิกา ไปกดตรงนั้นนะ ใครกดไลน์ตัวนี้ จะมีบุญกฐินด้วยร่วมบุญกฐินกับอาจารย์กลุ่มคนตื่นธรรมเราจะจัดบุญกฐินใหญ่ ครั้งหนึ่งของคนตื่นธรรมจะไปร่วมบุญกฐิน ที่วัดพุขมิ้นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ เป็นวัดกันดารเป็นวัดที่ไม่มีตังกูเลยจะหาตังไปให้วัดเพราะอะไรไม่มีจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ก็เลยจะไปทำให้สงสาร เห็นว่าวัดไม่มีเลยโยม ชาวบ้านแถวนั้นก็เงินน้อย เงินที่ไปทำบุญที่วัดก็ทำน้อยแต่ค่าใช้จ่ายในวัดเยอะมากค่าน้ำค่าไฟคนแต่ละคนมาถือศีล อุโบสถ8ประการที่วัด ก็มาอิงอาศัยพึ่งพิงวัดก็เลยจะช่วยกฐินวัดนี้ใครต้องการร่วมบุญกฐิน ไปที่ไลน์แอดเดียวกัน at sign สาธุ แล้วเดี๋ยวไปร่วมกฐินด้วยกันกฐินรอก่อนนะนครสวรรค์วันที่10วันที่10พฤศจิกายนกฐินวัดป่าวัด พุขมิ้น เดี๋ยวใครต้องการจะไปตอนนี้มีเจ้าภาพรถบัสเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปด้วยกันรถบัสไปฟรีข้าวฟรีน้ำฟรี ฟรีทุกอย่างมึงไปตัวเปล่า ไปเช้าเย็นกลับออกจากกรุงเทพ7 โมงเช้ากลับถึงบ้านประมาณ 2-3 ทุ่ม ไปเช้าเย็นกลับไปทอดกฐินร่วมกัน นครสวรรค์เดี๋ยวอันนี้จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งไปดูรายละเอียดก่อน เดี๋ยวจะมีจุดรับรถจะมีจตุจักรบ้าง จะมีรัสเซียอะไรนะดอนอะไรนะฟิวเจอร์รังสิตบ้าง
แล้วก็บางนา
บางนาเดี๋ยวจะเอารถบัสไปจอดรอรับแต่ละจุด
แล้วก็พระรามสอง
แล้วก็พระราม 2เดี๋ยวรอและเดี๋ยวรอหลังจากนี้ก่อนอาจารย์เคลียร์ทุกอย่างจบแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบเพื่อลงทะเบียน
สี่จุดครับ
ตอนนี้ลงทะเบียนภาคปฏิบัติให้เต็ม 2,000 คนก่อนเมื่อเต็ม 2,000 คนแล้วอาจารย์จะเปิดลงทะเบียนรถบัสไม่ใช่แก๊สกูเห็นมีคนบอกแก๊สไม่ใช่แก๊สไม่ต้องกลัวรถน้ำมัน เจ้าภาพเนี่ยที่เขาเอาฮุนไดมารับกูวันเนี้ยเขาเป็นเจ้าภาพ รถบัส 3-4 คัน เดี๋ยวเขามีเจ้าภาพในการเติมน้ำมันอะไรเขามีดูแลหมดมึงไม่ต้องกลัวอาหารกล่องกูจัดการให้พวกมึงหมดน้ำขนมนมเนยกูจัดการให้พวกมึงหมดพวกมึงไปอย่างเดียว แหกขี้หูขี้ตามาอย่างเดียวตื่นเช้ามาให้ได้ 7 โมงเช้า เปิดตูดเปิดดากมาแต่เช้ามาให้เร็วมาอย่างเดียวแล้วเดินขึ้นรถบัสจบมึงไปแดกบนรถ กูมีขนมนมเนยให้มึงกินหมดอิ่มหนำสำราญแดกให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทกูจ่ายให้หมดมีเงินดูแลอยู่ไม่ต้องกลัว มากับกูไม่ต้องเสียตังค์จำไว้มึงจะไปไหนกับกูก็ตามไม่ต้องเสียตังค์ ไปปฏิบัติธรรมกับกูไม่ต้องเสียตังค์กูสอนฟรีกูให้ไปฟรี ไม่ต้องเรี่ยอะไรกูไม่มีการเรี่ยอะไรทุกคนเอามานะอาจารย์รับเงินเอามาใส่คนละ120 บาท30 บาทใส่มาใส่มากูมึงไม่ต้องเจอกูไปเดินเรี่ยอะไรเอากระโถนบิณฑบาตมึงไม่มี บนรถบัสรถหารถเหวอะไรไม่มีเท่านั้นมึงไม่ต้องกลัวว่ากูจะไปเดินเรี่ยอะไรว่าอาจารย์จะเรี่ยอะไรหรือเปล่าคนละ10 บาท20 บาทกระโถนมีหน้าที่อย่างเดียวไม่ได้มีรับเงินกระโถนมีอย่างเดียวคืออะไรตีกระบาลมึง แค่นั้นนะอนุโมทนาสาธุกับผู้ท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมถึงที่สุดแล้วขอทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ
มีคนทักมาเยอะเลยว่า ขอร่วมบุญ วัดป่านาคำน้อยครับอาจารย์แจ้งหน่อยครับว่าไม่ได้รับครับรับไหมครับไม่ได้รับใช่ไหม
เยอะมากเหรอ
ก็ประมาณ 4-5 คนแล้วครับทักมาว่า
เอาเฉพาะคนที่ทัก
เขาจะอ๋อได้ครับ
แล้วจะร่วมยังไงอ่ะ
ก็นั่นแหละก็ถึงว่าเนี่ยมันจะร่วมยังไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผมครับ
อ่ะไปแล้วขอตัวเดินทางแล้วเนี่ยกูไปอย่างนี้แล้วกูอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เดี๋ยวเวลาถ้าฝนตกก็ให้แม่ยกแล้วก็ปิดผ้าใบใช่ไหมครับหรือว่าดันเข้ามาเลย
เดี๋ยวถอยหลังไปก็ได้กล้วยไม้อ่ะ
ครับผมครับ
ถอยหลังไปน่าจะยังไม่ได้รดน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวมันกลัวมันจะเหี่ยวไม่มีน้ำ
แล้วก็เดี๋ยวจะได้
เดี๋ยวเอาสายยางฉีด
ปิดผ้าใบใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาเอาสายยางฉีดนี่มาจากไหนกันเนี่ย
มาจากศึกษาครับจะมาขออาจารย์ถ่ายรูปครับ
อ๋อรู้ได้ยินอาจารย์ไลฟ์สดอยู่
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยเข้ามา
พอดีอาจารย์มาจากโคราชครับเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวนี่ที่ทีมเมื่อเย็น
ใช่ครับมาเย็นแล้วตอนนี้มานอนดูอาจารย์ไลฟ์สดพอดีกันเลย
อ๋อที่ ไม่เมื่อกี้ที่มาเมื่อเย็นนี้ป่ะอ๋อเมื่อเย็นนี้เข้ามาแล้วรอบนึง
ใช่ครับมาเย็นรอบนึงแล้วไม่เจออาจารย์
อ๋อโอเคโอเคได้เดี๋ยวถ่ายรูป
เลยอาจารย์ไลฟ์สดพอดีเลย
อ๋อ
ผมมาเลย
รีบมาแล้วใช่ไหม
ครับรีบมาเลยเดี๋ยวไม่เจออาจารย์
อาจารย์กระเป๋าด้วยไหมครับ